เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox ในแมปที่มีชื่อว่า Grow a Garden นะครับ ก็ในคลิปนี้เราจะมาทำการทำผลใหญ่นะครับ ก็อาจจะสงสัยว่าทำผลใหญ่อะไรนะครับ ก็ตามปกคลิปเลยนะครับ หรือดูนี่นะครับ ก็ตามที่เห็นเลยครับ นี่คือต้นที่มีราคาแพงที่สุดในร้านค้านี้นะครับ Seed Shop อ่า ก็ผมจะอธิบายให้ว่าสองต้นเนี้ยผมได้มาโดยที่ไม่ได้ใช้ Robux เลย คือผมมาอัดคลิปวันพุธนะครับ แต่ว่าไอ้ต้นเนี้ยมันมาตอนประมาณวันที่เจ็ดเดือนนี้นะครับ ตอนประมาณสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มประมาณช่วงนั้นนะครับ อยู่ดีๆก็มาขายนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่สิบ ล้านนะครับ แล้วประเด็นเลยคือเขามาขายรอบหนึ่งแล้วหายไป แล้วมาขายรอบสอง เหมือนเป็นการขายแบบสองรอบติดเลยนะครับ แต่ว่าเว้นไว้ช่วงหนึ่งนะครับ เว้นไว้ห้านาทีช่วงหนึ่ง ก็เลยกลายเป็นว่าแปด ไอ ดี ผมก็ได้ต้นนี้มานะครับ โอ้โห ก็เท่าที่ดูแล้วก็ใหญ่พอสมควรนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าจะทำได้ใหญ่มากกว่านี้หรือเปล่านะครับ ก็เลยไม่แน่ใจว่าจะตัดแล้วก็ปลูกใหม่ดีไหมนะครับ แต่แค่นี้ก็เบิ่มแล้วนะครับ เออ ก็อ่าเดี๋ยวเราจะใช้ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ มีเงินอยู่แค่ สองหมื่น เองนะครับ ผมก็จะเอาต้นนี้นี่แหละครับ พลิกชีวิตเลยในการที่จะช่วยให้ ไอ ดี นี้เงินเพิ่มนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่าเราก็จะมี Basic Sprinkler Advanced Godly นะครับ แล้วก็ไม่มีแล้ว งั้น เดี๋ยวผมจะทำการเอา Moon Melon มาทำด้วยนะครับ อ่า ก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเลยนะครับ ต้นนี้ ต้นนี้ แล้วก็ต้นถั่วนะครับ โอ้ย ราชินีผึ้ง ก็สามต้นนี้นะครับ ต้นถั่ว ต้นอันนี้ แล้วก็ต้นอันนี้นะครับ สามต้นนี้ ผมไม่ได้ใช้สูตรอะไรเลยครับ แค่เข้าเกมมาแล้วก็รีบปลูกแล้วรดน้ำเลยนะครับ ก็เลยได้แบบนี้เลยครับ ก็สองต้นนี้ก็อาจจะเช่นเดียวกันนะครับ มันก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เวอร์วังมากเลยครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะทำการเก็บก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำเป็นมูนเมลอนยักษ์ไปด้วยเลยนะครับ ไหนๆก็อาจจะได้ทำไปพร้อมกับสองต้นนี้แล้ว เอาไว้ประมาณตรงนี้ล่ะ ก็เอาต้นนี้มาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวหมุนก่อนนะครับ โอ้ โอเค ได้อยู่มันซ้อนๆกันอยู่นะ โคตรใหญ่เลยครับ ก็เท่าที่เห็นดูนะครับ อันนี้ยังไม่ติดสถานะอะไรนะครับ หนึ่งแสน แล้วอันนี้ก็หกหมื่นเจ็ด แปดหมื่นหก แล้วก็หกหมื่นเจ็ด เหมือนจะมีต้นหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ตรวจราคานะครับ ผมดูก่อน อันนี้ตรวจแล้ว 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 อันนี้ก็ตรวจแล้ว ราคาใกล้เคียงกันอยู่แล้วนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะทำการวางสปริงเกอร์ไปแล้วกันนะครับ วางไปสามอย่างนะครับ ไม่มี master นะครับ ต้องขออภัยด้วย แล้วก็ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาต้นถั่วมาด้วยนะครับ เดี๋ยวจัดการต้นถั่วสักครู่นะครับ โอเค โอเคครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็อาจจะดูรกหน่อยนะครับ มันกระจุกอยู่ก้อนเดียว โอเค แล้วก็ไหนๆก็ไหนๆ master อาจจะวงกว้างนะครับ อาจจะโดนตรงแถวนี้ด้วย เอ่อ เราปลูกอะไรเพิ่มดีครับ dragon อืม เดี๋ยวนะ ผมหาต้นก่อน แบบเอามาปลูกแล้วจะได้รายได้ดีๆนะครับ โอเค เท่าที่ดูนะครับ เอาเป็น sugar apple แล้วกันนะครับ น่าจะดีสุดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวนะ เราจะวางสปริงเกอร์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะ พยายามเลื่อนมาให้มันกระจุกกันนะครับ จะได้ไม่ต้องมาตั้งหลายอัน เอา ตัวนี้ขยับมานี่หน่อย Moon melon ก็ Rosy Delight เอ โอเค ก็เอามากองกองมากที่สุดเท่าที่จะกองได้แล้วนะ แล้วเดี๋ยวเราต้องเก็บผลกันก่อนนะครับ ก็คือเก็บให้หมดเลย อันนี้เสียดายนะครับ มาใหญ่แล้วนะครับ แต่ก็ต้องเก็บนะครับ เพื่อทำผลใหญ่กว่านี้นะครับ โอเค ก็อันนี้จะเก็บก็ได้ไม่เก็บก็ได้นะครับ แต่ก็ไหนๆก็จะทำผลใหญ่แล้ว เก็บไปด้วยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปเอาอีก ไอ ดี หนึ่งเข้ามาก่อนครับ รอสักครู่หนึ่ง ไป โอเค มา ก็ได้เอาอีก ไอ ดี หนึ่งเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้เขาอันนี้เลย อ่า มาแล้วนะครับ อุ๊ย เมล็ด อ๋อ แครอท ปล่อยไปแล้ว โอเค เราก็จะเอา ไอ ดี นี้นะครับ ทำการวาง master ให้นะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวเอา สปริงเกอร์ที่ทำให้ผล moon melon ยักษ์นะครับ ก็คือจะเป็น โอเค ก็จะให้ ไอ ดี นี้นะครับ เอา master มาตั้งก่อนออกเกมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอา Sweet Soaker นะครับ ก็คือสปริงเกอร์ที่ทำให้ moon melon ยักษ์ของใน อี พี นั้น ของในคลิปนั้นนะครับ ก็มาตั้งตอนเข้าเกมครับ แล้วมาดูกันว่าผลจะใหญ่สักแค่ไหนกันเชียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มทำภารกิจได้เลยครับ มาเริ่มการเก็บเกี่ยวกันก่อนเลยนะครับ อันดับแรก เดี๋ยวเพิ่งโตสิ ผมจะทำให้คุณต้นใหญ่กว่านี้ โอ้ยหมา <laughs> หมาทะลุพึบมาเลย ว้าย ผมทุบทิ้งไม่ได้ ไม่เป็นไร โอเค แล้วก็มูนเมลอนด้วย ผมย้ายออกมาก่อน ก็ทำการขุดทิ้ง ขุดทิ้ง ขุดทิ้ง แล้วก็เล็งดีๆนะครับ อันนี้อันตราย โอเค โอ้ เสียวมาก โอเค แล้วก็วางไปนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะทำการปลูก sugar apple ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาอีก ไอ ดี หนึ่งมาตั้ง master นะครับ นี่นะครับ master โอเค ก็อันนี้น่าจะไม่มีอะไรละ เหลือแค่ Rosy Delight ที่เราต้องรอ อ่า นี่นี่นี่ โอเค ได้แล้ว เสียวมากเลยตอนขุด โอเค ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราปลูกไปเลย วางอันนี้ไว้ แล้วก็มา Godly หนึ่ง สอง Advance หนึ่ง สอง สาม สี่ ตั้งไปเยอะๆเลยนะครับ แล้วก็ Basic หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบนะครับ โอเค และอย่างสุดท้าย Master เลยนะครับ Master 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 ตั้งไปเลย โอเค ตั้งไปแล้วนะครับ โอเค ก็คราวนี้ก็กดออกเกมเลยนะครับ เพื่อความปลอดภัย ไปแล้วครับ เจอกันใหม่ในหนึ่งชั่วโมงข้างหน้า Let's go
A few moments later.
โอเค ผมก็ตอนนี้ก็ผ่านมาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวปักไปเลย โอเค ให้อีก ไอ ดี ปักสวิต สวิตโซเกอร์ไปแล้วนะครับ โอเค ลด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  ปึ้ม โอ้โห โอ้โห ท่านผู้ชมดูสิครับ เกือบอัดไม่ทันนะครับ ดู โอ้โห เห็นกันไหมครับ โอ้โห ดูโรซี่ดีไลท์ แล้วดูต้นถั่ว โอ้โห ต้นถั่วอาจจะไม่ค่อยเวอร์มากนะครับ แต่ว่า ดูแต่ละต้น โอ้โห ดูมูนเมลอน เอาเรามาตรวจสอบกันก่อนนะครับ อ่า อันนี้นั่น หกแสน แปดแสน หกแสน โห นี่ขนาดยังไม่ติดสถานะอะไรนะครับ ติดหลักแสน แล้วอันนู้นน่ะ ล้านหนึ่ง อ๋อ ล้านแปดครับ โอ้โห แล้วมีอันไหนอีกเอ่ย อันเนี้ย สิบหกล้าน เอาดี มูนเมลอน ล้านห้า โอ้โห นี่ถือว่า แบบไม่คิดว่าจะได้นะครับ อื้อหือ แล้วอย่างใหญ่ สวิตโซเกอร์นี่มันดีจริงๆนะครับ สวิตโซเกอร์สปริงเกอร์นะครับ โอ้โห ชื่อ โรซี่ดีไลท์ สองล้านสี่ โอ้โห ผมมีติดโกด้วยครับ ติดโกเท่าไหร่ หกล้านเก้า โอ้โห จากเงินสองหมื่นผม ตอนนี้นะครับ น่าจะแบบได้มหาศาลเลยนะครับ โอเค โอเค เราจะถืออันนี้ไว้นะครับ โชเวล เอาออกมาก่อน แยกออกมาก่อน โอ้โห เราได้ผลด้วยนะครับ โอ้โห โคตรใหญ่ครับ แล้วอันนี้ล่ะ มูนเมลอน เมลอนก็ใหญ่แล้วนะครับ แค่นี้ก็พอแล้วครับ ผมคิดว่าจะออกเกมแล้วเข้าใหม่อีกรอบนะครับ แค่นี้ก็ใหญ่เวอร์นะครับ เอานี้ออกมาก่อน โอ้โห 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 หันหน้าไปฝั่งไหนดี ฝั่งโน้นแล้วกันนะ ฮะ อีกอันนึงเล็กมากเลยครับ เนี่ย อะไรเกิดข้อผิดพลาดอะไรหรือเปล่า ทำไมเล็กจัง ไม่เป็นไรครับ ถือว่าได้มาสามอันก็ใหญ่แล้วนะครับ ใหญ่แบบใหญ่เกินน่ะ ดูดิ เดี๋ยวนะ ผมหันหน้าให้ถูกก่อน หน้าไปฝั่งนี้นั่น โอ้โห ท่านผู้ชมดูสิครับ อืม นี่นี่นี่ ไหนเอ่ย แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ เอาปืนนี้นะครับ เอ้า ฉีดไปแล้ว โอ้โห โรซี่ดีไลท์ โอ้โห สองร้อยสี่สิบล้านครับ เผลอฉีดนะครับ อันนี้เผลอฉีดจริงๆ ไม่ได้ตั้งใจ เดี๋ยว มันอยู่ไหนเอ่ย อันนี้ติดสถานะ Amber อันนี้ โอเค ก็ฉีดใหม่นะครับ ฉีดเป็นอันนี้นะครับ นี่ปืนนี้นะครับ สถานะช็อค ปึ๊บ เท่าไหร่ ร้อยแปดสิบล้าน ถ้าติดโกหรือเรนโบว์น่าจะเวอร์เลยนะครับ ราคา โอ้โห ดูโรซี่ <laughs> สองร้อยสี่สิบล้าน เฮ้ย <laughs> อันนี้เวอร์ไปแล้ว เกือบจะแตะหลักพันล้านแล้วนะครับ เล็กไปหน่อยนะครับ เล็กไปนะครับ เก็บมาก็ได้ นี่นะครับ ดูราคาหน่อย ไปดูน้ำหนักนะ นี่ เก้ากิโล อันนี้แค่เก้ากิโลนะครับ แล้วอันนี้จะเท่าไหร่เนี่ย <laughs> ผมต้องไปคำนวณนะเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมคำนวณราคาสักครู่นะครับ อันเนี้ย อ่า ราคาก็เป็นอันนี้นะครับ พูดผิด อ่า ผมตรวจมาแล้วนะครับ อันนี้น้ำหนักอยู่ที่ หกสิบเอ็ด กิโลนะครับ อืม อะไรนั่น เอ้า ติดมูลเฉย อ้าว ติดสถานะมูลนะครับ โอ้ ถ้าติดแซนดี้ด้วยน่าจะดีนะ เอ้า ติดด้วย ติดสถานะแซนดี้ด้วยครับ โอ้ ยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะครับ โอ้โห บ้านผมรกละ อ่า แล้วก็ ผมไปทดลองมาเล่นๆนะครับ แล้วไม่คิดว่าจะได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับท่านผู้ชม นี่นี่นี่อ่ะ เอาเป็นตัวนี้แล้วนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ ผมจะทำอะไรให้ดูนะครับ อ่ะ เกมเขาได้ทำการอัปเดตมาแล้วนะครับ ก็คือ เรากดไปปุ๊บ อ๋อ เขาสัตว์เลี้ยงเต็ม เอาใหม่ เอาใหม่ อ่ะ เดี๋ยวเอาเป็น ไอ ดี นี้ให้ผมแทนนะครับ โอเค เอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ ก็จะเป็นเต่าทะเลนะครับ อ่า อ่า นี่ครับ เทรดได้แล้วนะครับ มันก็จะขึ้นประมาณนี้ อ่า เราก็จะได้มานะครับ นี่ โอเค ก็ เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เบิ่มเบิ่มเลยนะครับ โอ้โห